เมนูต่อไปนะครับเป็นอาหารว่างคำเล็กๆครับเราสามารถทำขึ้นมาเพื่อใช้ในงานปาร์ตี้หรือว่าจะเลี้ยงรับแขกก็ได้นะครับผมจะนำเห็ดแชมปิญองเนี่ยครับออดอกขนาดพอดีมือขนาดนี้นะครับมายัดไส้มะกอกดำครับแรงบันดาลใจของเมนูนี้มาจากมะกอกดำปรุงรสที่เขาเรียกกันว่า tapenade นะครับ tapenade เนี่ยปกติแล้วก็จะเป็นเหมือนมะกอกดำสับแล้วก็จะมีเครื่องปรุงรสหลายๆอย่างนะครับมีแอนโชวีมี caper มีน้ำมันมะกอกมีกระเทียมนะครับเราจะเอาตัวนี้ครับมาปรุงรสเพิ่มเพื่อให้เป็นไส้ของเจ้าเห็ดแชมปิญองใครที่ยังไม่รู้จัก tapenade นะครับเราค่อยๆดูไปพร้อมกันเลยนะฮะว่าทำยังไงนะครับ เอาละครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะโยกขาเห็ดเนี่ยครับออกจากเจ้าตัวเห็ดนะครับใช้กระดาษสะอาดเนี่ยฮะ ทำความสะอาดครับเช็ดเบาๆนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างจะบอบบางนิดหนึ่งหลังจากนั้นนะฮะสำหรับตัวของขาเห็ดเนี่ยนะครับเราก็จะซอยบางๆครับหอมใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนนี้ไปผัดด้วยกันนะครับกระทะตั้งไฟเลยครับ น้ำมันนะครับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะครับเครื่องส่วนอื่นๆเราก็จะมีกระเทียมนะครับสับไว้หยาบๆนะครับ กระทะร้อนดีแล้วนะครับ ขาเห็ดครับ กับหอมใหญ่ใช้ความร้อนปานกลางนะครับ ในระหว่างที่ผัดเห็ดให้ค่อยๆนุ่มไปเรื่อยๆนะครับเรามาดูนะฮะส่วนประกอบอื่นๆก็จะมี caper ด้วยนะครับ caper เนี่ยเขาจะมาในน้ำเกลือครับ เราก็ออกมาแล้วก็ซับน้ำออกครับ แอนโชวีครับผม มาเป็นในลักษณะกระป๋องนะครับแล้วก็อยู่ในน้ำมันสับง่ายๆก็แหลกแล้วครับ พาสเล่ครับผม เราก็ดึงเฉพาะที่เป็นส่วนที่เป็นใบ ใส่ลงไปด้วยครับ นะแล้วละกลับมาดูหอมแล้วก็ขาเห็ดของเรานะครับ สุกแล้วก็นุ่มดีแล้วครับอ่าปิดไฟ ตักมารวมกันได้เลยครับเราคนให้ส่วนประกอบเย็นตัวลงเล็กน้อยนะครับ มะกอกดำนะฮะก็จะมีลักษณะเป็น กระป๋องแบบนี้นะครับ เราจะใช้แต่ตัวเนื้อไม่ใช้ตัวน้ำนะครับ มะกอกดำที่ดีเนี่ยนะครับต้องลองดูครับเอาขึ้นมาจากน้ำแล้วเนี่ยฮะเนื้อเขายังยัง firm ยังแน่นอยู่นะครับจะไม่ยุ่ยนะฮะ เช่นเดียวกันครับของทุกอย่างเราสับ ส่วนประกอบของเราใกล้เสร็จแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยฮะผมตั้งเตาอบไว้นะครับอุณหภูมิหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาครับ นำไปผสมครับปรุงรสด้วยพริกไทยครับ พาร์มาซานชีสนะครับ ใส่เยอะๆเลยครับ เกล็ดขนมปังครับผม คนให้เข้ากันครับ นะแล้วล่ะนี่แหละครับเป็นตัวไส้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวเห็ดนะฮะก่อนที่เราจะนำมายัดไส้นะครับง่ายๆครับน้ำมันฮะเกลือนิดหนึ่งครับ เราก็หงายตัวเปลือกขึ้นนะฮะ ใส่ไส้ลงไปครับ กดแน่นๆ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้เนี่ยฮะทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะครับพร้อมเข้าเตาอบแล้วครับ ใช้เวลา สิบสอง นาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับกลิ่นหอมมากก็จัดลงจานสวยๆแล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับ เอาละครับก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับแล้วตอนนี้เห็ดแชมปิญองยัดไส้มะกอกดำของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติแบบไหนก็ตามนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายมากครับ Subscribe เลยครับ